ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดน้ำท่วมขังผิวการจราจรรอการระบาย บริเวณถนนแจ้งวัฒนะขาเข้ากรุงเทพมหานคร มีน้ำท่วมขังผิวการจราจรสภาพการจราจรรถมีปริมาณมากเคลื่อนตัวได้ช้า ถนนแจ้งวัฒนะขาเข้า บริเวณใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะถึงสะพานข้ามคลองประปา มีน้ำท่วมขังทุกช่องทางสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ถนนแจ้งวัฒนะขาออก รถมีปริมาณปานกลางเคลื่อนตัวได้ บริเวณหน้าแมคโครแจ้งวัฒนะถึงทางขึ้นด่วนแจ้งวัฒนะ มีน้ำท่วมขังทุกช่องทาง สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร บริเวณหน้าห้างไทยวัสดุถึงแยกเมืองทอง สาม มีน้ำท่วมขังทุกช่องทาง สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด ถึงหน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ มีน้ำท่วมขังทุกช่องทาง สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนนทบุรีประจำเครื่องสูบน้ำบริเวณใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะ เดินเครื่องสูบน้ำเต็มกำลัง
ถนนแจ้งวัฒนะหน้าเซ็นทรัลนะครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ชีวิตที่ลงตัว
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขออัปเดตสภาพการจราจรและน้ำบนถนนนะครับ อ่า จุดแรกนะครับ จะเริ่มต้นที่ฝั่งขาเข้านะครับ แจ้งวัฒนะ อันนี้บริเวณนี้จะเป็นหน้าแมคโครนะครับ อ่า บริเวณนี้จะมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ ครับ อ่า จุดต่อไปนะครับ จะเป็นฝั่งขาออกนะครับ อันนี้เป็นหน้าบริเวณศรีสุรักษ์นะครับ ตอนนี้มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ การจราจร ตอนนี้อยู่ปานกลางนะครับ ครับ จุดต่อไปนะครับ จะเป็นฝั่งขาเข้านะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าไทยวัสดุนะครับ บริเวณ บริเวณนี้มีน้ำท่วมขังนะครับ ตอนนี้การจราจรยัง สะดวกครับ ครับจุดต่อมานะครับจะเป็นหน้าปัญญาภิวัฒน์นะครับฝั่งขาเข้าแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าตอนนี้ สภาพจราจรสะดวกไหลลื่นนะครับ ไม่ติดขัด ครับจุดต่อไปนะครับจะเป็นเส้นแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกนะครับบริเวณนี้อยู่ที่แจ้งวัฒนะสิบเจ็ดนะครับ อ่าตอนนี้มีสภาพจราจร หนาแน่นขึ้นตัวช้าครับ ครับจุดต่อไปนะครับอันนี้จะอยู่ที่ หน้าเซ็นทรัลนะครับ เป็นแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้านะครับ บริเวณนี้นี่มีน้ำท่วมขังนะครับ สภาพจราจรนะครับตอนนี้ปานกลาง มีสภาพจราจรเคลื่อนตัวช้า ครับจุดสุดท้ายนะครับจะเป็นแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้านะครับเป็นแจ้งวัฒนะสามสิบแปดนะครับซอยวาไทยนะครับ ตอนนี้มี น้ำท่วมขังนะครับสภาพจราจรตอนนี้ ปานกลางครับ รถเริ่มเคลื่อนตัวช้านะครับ ผมขอจบรายงานเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ รถสไลด์งานชุบแล้วครับ งานนี้น้ำท่วม ถนนแจ้งวัฒนะครับผม ตอนนี้ตีสี่สี่สิบห้า รถเก๋งรถน้อย รถตู้ยามาเด้อครับเด้อ จอดกันเป็นระนาวเลยครับ รถสไลด์ งานชุบเลย ช่วงนี้ ถนนแจ้งวัฒนะ ก่อนถึง แยกปากเกร็ดครับผม ท่วม นั่นแหละครับ รถบงรถเบนซ์ครับ โดนกันเป็นแถบครับ เบนซ์บีเอ็มกับเวนครับผม โดนกันหมด ครับเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ โอ้ ฝากแจ้งข่าว ประชาสัมพันธ์นะครับ น้ำท่วม ถนนแจ้งวัฒนะ รถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะเตี้ย โอ้ อย่ามาเด้อครับ งานรถสไลด์ชุกชุ่มเลยช่วงนี้ จอดกันเป็นระนาวเลยครับ หลีกเลี่ยงเด้อ ถนนแจ้งวัฒนะ ตอนนี้เวลาตีห้าครับ ยังท่วมอยู่ เอาครับ เดินทาง ด้วยความระมัดระวังกันเด้อ
พี่เขาจะไปยังไงอ่ะ โอ้ไปจอดแล้ว
ของเราอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเฮียดูดิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เฮีย ลงไปกูบอกเลยตาย ผมจะกลับบ้านไงเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ย โหดจัด ดับไปแล้วเหรอ เรียบร้อย พี่ว่ารอดไหม ผมว่าว่าไม่รอด เออ จะเหลียวเขาเนี่ยน่ารอด มันไม่ถึงกองแล้วเลยพี่ เออตรงนั้นนะ ถึงแล้ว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 เรียบร้อยไม่รอดแมลงทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้กองอยู่บนถังน้ำมันวะเนี่ยพี่
น้ำมันเข้าไปได้ไงวะ เข้า รอบตัว โอ้โห นี่ขึ้น หลับไหมหลับไหม ไม่หลับเลยรอดเออ
เออ กองมันสูงอยู่นะ แต่ตรงนู้นน่ะดิ เรียบร้อย โอ้โหท่อจม ท่อจม เฮ้ยรอดนะน่ะพี่อาร์ต
เสียก้านปุ๊บ